โอ๊ย อื้อหือ
แกงส้มมะกอ
จัดปะ
ปลาสวายทอด
จัดไปเลย
สวนแกมีมะกอหรือเปล่า
เยอะมาก
ถ้าสวนแกมีมะกอ เดี๋ยวไปเด็ดกัน
ปะ
แม่
ไม่
มะกอแกมันดกเกินปะ ฮะ
ดกเกิน
ดกเกิน
เออ
แม่
ไม่
เด็ดเลย เอาลูกไหน ได้แล้ว ไป แม่ ต้มเลยเปล่า
ต้มเลย
ทำไง
เปิดแก๊สเลย น้ำใส่
เปิดแก๊ส เอาน้ำใส่
เอาปลาใส่เลย
อ้าว แม่ไม่ให้มันเดือดกันเหรอ
ไม่ต้อง
ทำไมล่ะ เหตุผล
ก็ไม่ต้องไง
เหตุผล
ไม่ต้อง
เออ ไม่ต้อง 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 ไม่มีเหตุผลหรอกอะ สองชิ้น เอาฝาปิดเลยเทว รอเดือดอย่างเดียว ปิดฝาหม้อ ปอกมะกอก่อนเลย
แม่ มะกอนี่ก็ของแบบของสวนเรานะ
ของสวน
ไม่ต้องไปซื้อ
เออ อ่ะ
ซื้อแต่ปลา
ซื้อแต่ปลาอย่างเดียว
เอาปอกเลย ปอกไม่เป็น
อื้อหือ จะ
เดี๋ยวยางมันกัดมือเดียน
จะใช้มั่งก็ไม่ได้เนาะเทว เรามาเริ่มฝานมะกอเลยจ้า ไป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 ให้มันไกลๆ ไป นกขูไป ไป
ฝาน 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 เฮ้
ไอ้พวกนี้นี่พูดไม่รู้เรื่อง
เฮ้
เร็ว มาฝานมะกอแทนแม่สิ เดี๋ยวแม่จะทำอะไรมั่ง อ่ะ มาเลยฝานเลย
โอ้โห พอกันเลย จะได้กินไหมเนี่ยวันเนี้ย รีบๆ ฝานเข้า
ไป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  เดี๋ยวทำเอง
สุกแล้วครับผม เนื้อปลา นี่ แม่ แม่ทำไงต่อ
ตักขึ้นใส่ถ้วยเลยลูก
ตักขึ้นไง
เออ ขึ้น
ตักขึ้น
ตักขึ้นมาวางใส่ถ้วยเลย เดี๋ยวเรามาเริ่มโขลกเครื่องแกงกันเลยนะจ๊ะ วันนี้สำเร็จรูป
แล้วไงต่อล่ะคุณแม่
ก็แกะเนื้อปลาสิลูกเนี่ย แกะเนื้อปลาโขลกกับพริกแกง
เพื่ออะไรอะฮะ
ก็ให้น้ำแกงมันข้นไง
อ๋อ เพราะสิ่งนี้เอง
ใช่แล้วนี่ เราโขลก
ตำ
ตำไง
ตำ
อ๋อ เรียกตำ อ่ะ เรามาตำพริกแกงกันก่อนเลย ตั้งไฟแล้วน้ำใส่ลูกหล่นปลาร้าหน่อย
หล่นปลาร้า
เออ
ได้เลย
มันจะได้ไม่มีก้างเราใช้
จุดไฟ
เอาน้ำใส่สิลูกเทียว
ฮะ
ต้องให้บอกด้วยเนาะ
ใส่ปลาร้าฮะ
ปลาร้า ปลาร้าเราสุกแล้วก็เอาขึ้นได้เลยจ้า ตั้งน้ำก่อนเลย ใส่น้ำ น้ำเดือดแล้วเราก็ใส่เครื่องแกงลงไปเลยจ้า แล้วใส่น้ำปลาร้าเลยจ้า ใส่มะกอกันเลยจ้า เกลือ ส้มมะขาม ผงนัว น้ำปลา เรียบร้อยแล้วครับ เดี๋ยวเรามาทอดปลากันต่อเลยจ้า ใส่น้ำมัน น้ำมันร้อนใส่ปลาเลยจ้า ปลาของเราก็สุกแล้วจ้า เรียบร้อยพร้อมเสิร์ฟได้เลยจ้า
ร้อน
อร่อย